มัน
ใจเย็นก็ได้นะ
ผมออกได้นะ
อืมเดี๋ยววงมันต้องไปต่ออ่ะ เฮ้ยด้านหน้ามีตะบัส
อืมผมออกแล้วมาเขียวมีมาเขียวมี ออกออกเอ้ยไป
ไอ้เหี้ยตรงนี้ใคร
ตัวเดียว
ถูกได้
ตัวเดียวตัวเดียวนอนอยู่สวยสวยสวยดึงได้
มันจะดันมา
มึงมาตรงกูดึงกูแล้วยิงกูฟรีเลยยิงฟรีเลยเห็นปะ
ยังยังไม่เห็น
น้อยหนึ่งพี่โก้หน้า
ใจเย็นนะ
เน็ตมาเน็ตมา
รอรอมาเดินเดี๋ยวยิงฟรีหมดเลยพวกกูยิงฟรีหมดเลยเว้ยเอาอะไรเอาซ้ำมันดิมีตัวเดินตัวนึงตัวซ้ายจะเดินหาเพื่อน กูดึงยางก่อน
พี่โก้มา
คนนี้ ทีมมึงขับกูเติมน้ำมัน
มาพี่
สวยเหลือตัวเดียว
เข้ามาทานบ้านนิกนิกจากวัดกับจีไนแล้วเซ็ตระเบิดต่อหนึ่งต่อสองแมทธิว
เรียกว่าสองร้อย
จีไนทางขวาปาดสองผู้หวังผลล็อบบี้แล้วลบไปแล้วจากจีไนเอาสิวะ
แชมป์โลกครับ RRqathena จากประเทศไทยครับ
ไอ้เหี้ยเราแม่งไม่ลงต้นสายกันเลยนะ
ใช่พี่ คนเหลือยังเยอะ
จริง
เราไป power ไหมแล้วก็
เอากินไปเอากินเอากิน
เออไปเถอะ
เฮ้ยโอนอีกลงโอนอีกลง
พี่โด โดนโดนพี่โดนไอ้ตัดโดน
ไม่เป็นไรแต่บ้านเราก็หาหารถแถวนี้ก็ได้
เราหารถชิว
ตัวพีก็มีรถคันหนึ่งนะ บ้านโกดังก็มีรถนะถ้าบินมาลายไอ้ใครบินไปขวาแต่บ้านจะบินไปขวาขวามันไปคนเดียว
เดี๋ยวพี่จะดูหน้ากระดานตรงนั้นแหละ
ไม่เนี่ยเดี๋ยวผมลงเอา
ผมกำลังดูรถเส้นเส้นหน้า
เฮ้ยผม
เฮ้ยเป็นรถทีได้รถตีอยู่
รถ
พี่ระวังคนลงด้วยนะ
ครับพี่
ลงผมว่าไม่มีแน่
ต้องโป่งไอพี่
ตรงพี่
เหลือดิ
ตรงที่พี่ก็ไม่มีรถว่ะ
มึงมีรถไหมเพื่อน
เปิดอยู่ไม่มี
ทำไมกูไม่ได้ยินเสียงออนไลน์วะ
ไปตรงที่พี่ตัวหนึ่ง
พี่ปิดเสียงไว้ป่ะ
รอรอ
โอ้ยสวยพี่
อุ้ยเชี่ย
รอมึงได้ยินไหมเนี่ย
มีอีกไหมพี่ตรงพี่อ่ะ
มีมีมีอีกตัวหนึ่งเชี่ย
ล้วนเลย
รอรอ
พี่ไม่มียา
เรียบร้อยไหมผมบักละ
ไม่บาร์กไม่บาร์กได้ยินอยู่ ตามได้
พี่โก้ได้ยินใช่ไหม
เออได้ยินมันอยู่ตัวเดียวหมู่บ้านนี้
ทำไม
เฮ้ย
สายมันมี
เอ้ยบ้านเตี้ยบ้านเตี้ยยิงมา มันอยู่บ้านยาวอ่ะพี่
ใช่
อ้าวไอ้เหี้ยเก็บปืนกู
พี่ว่า
เหี้ยพี่เอ้ยมามาปืนที่มาปืนตรงนี้ก็บอกหนึ่ง ขวาขวาขวามือแล้วเดินขวาเดินขวาเข้าบ้านเลย
มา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 
ใครไม่มีปืนมาที่พี่นี่
วิ่งหลังกระดาน
ผมเดินแล้วนะทันไหม
เออเดินไปเลย มันอยู่ตัวเดียวในบ้าน
กูเดิน
มาพี่เดินละ
ติดหัวหัวแตกหัวแตกหัวแตก โอเคเฮีย ไม่ใช่ไม่ต้องพูดไม่ต้องพูดไม่ต้องพูด
สวย
ไปพี่
ชุบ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 
เฮ้ย
พี่พี่มึงจะยกกูทำเฮียอะไรน้อง
เร็ว
ชุบอยู่พี่
ไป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 ได้แล้ว
ไอ้เฮียมีแบกกูซะด้วย
เนี่ยชีวิตลำบาก
ยิงใครไปวะเนี่ย
ถ้าตายก็ตายหมดอะสภาพโอ้โหดูสภาพเลือดพวกเราก่อน ไอ้ยิงแป๊ะแป๊ะสองนัดก็ล่วงกันคนละทีแล้วอะลงมาร้านรีบฟาร์ม
เหมือนใจบอกว่าอย่าไปลึกแต่ก็
เฮ้ยแต่ว่าประตูมันไม่เปิดนะ
เดี๋ยวพี่เปิดให้นะ
โอ้โห
ตามพี่นะ
พี่บอกไอทีมไอทีมมันปิดไมค์ผมหรือเปล่า
ไอที่มันปิดไมค์
มาปิดไมค์หรือเปล่า
เออปิดไมค์ตาบา
ได้ได้ยินแล้วใช่ ปิดไมค์ปิดคนจะไปปิดไอพี ไปปิดออนไลน์
แล้วมึงปิดกูตั้งแต่ตาที่แล้วนะ
ไม่ปิดตาปิดตานี้เพิ่งปิดตะกี้
อ๋อ รถฟรีอยู่ตึกป้านะผมได้รถละ
อืมพี่อย่าลืมเก็บรถไว้นะตอนหลังเอาไม่เป็นไร
อ่าพี่มา
เดี๋ยววงมาค่อยว่ากัน
อ้าวพี่วิ่งมา
ฟาร์มนอกวงก่อนอ่ะมันจะมีพวกแบบอยู่ในวงนิดนิดหน่อยหน่อย เจอกันบนเขานี้นะบนเขาเนี่ยมามามาฟ้าพี่อ่ะ
โอเค
รถไปไหนวะอ้าวไอ้เหี้ยรถไปไหนวะรถตรง
เอ้าไม่กดผิด
ใส่เอ้ยกลับมารับพี่หน่อยดิพี่ ไม่มีรถ
ได้พี่เดี๋ยวพี่ขับไป แป๊บนึงนะพี่รถพี่น้ำมันหมดเฉยเลย
อะไรนะ
เดี๋ยวพี่วิ่งไปเดี๋ยวพี่วิ่งไป
เดี๋ยวรับเอง
ตาบาสฝากไปดูหน้าวงได้ปะ
พังหรืออะไร
มามาดูตรงนี้ให้หน่อย
ได้
เดี๋ยวเดี๋ยวมาเล่นตรงนี้ก่อนก็ได้ ตรงเนี้ย
ได้
มาฟ้าเนี่ย
เออช่วงนี้ผมเป็นสเกลไปเราได้กลับ
ใช่เหรอ
เออ
พี่มาพี่ พี่ขับให้ วิ่งลายไหนกันน่ะพี่จะได้วิ่งตาม
เออเนี่ย
ตามตามทีมเลยพี่
ตามผมเลย
วงเดินแล้วนะ
มามาหลุมว่างอยู่ หลุมนอกวงอ่ะไอ้ก่อนถึงโกดังอ่ะ
เออตาบาสไปแตะไว้ก่อนนะ
โกดังไว้ก่อน อืม
แต่พี่คิดว่าไม่น่ามีเอ้า โอ้ตาบาสลงด้านล่างถ้ามันมีตาบาสจะขึ้นยากนะพี่เดี๋ยวพี่ขับดูน้ำมันนะในโกดังอะฝากดูนะ
เนินนี้ยิงผมมาอยู่นอกวงมาเขียว ไม่รู้จะขึ้นมาหรือเปล่า
เฮ้ยพี่โก้มีแค่ buggy นะ
มันเพิ่งมา
เขียวเหรอ
เห็น buggy คัน
เฮ้ยขับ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 ขึ้นไปคูเป้กันนะขับขึ้นไปเห็นปะ
ระวัง พี่ขับไปเติมตาบาสก่อน
พี่บาส
เดี๋ยวกูจะไปจอดออกมันให้
มัน
มัน
ใจเย็นก็ได้นะ
ใช่อยู่นี่
เออผมผมออกได้นะ
อืมรู้แล้วเดี๋ยววงมันต้องไปต่ออ่ะ เฮ้ยด้านหน้ามีตาบาส
อืมผมออกแล้วมาเขียวมีมาเขียวมี ออกออกเอ้ยไป
ไอ้เหี้ยตรงนี้ใคร
ตัวเดียว
ถูกได้ไหมนะทีม
ตัวเดียวตัวเดียวนอนอยู่สวยสวยสวยดึงได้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 
น็อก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 
มันจะดันมา
ใช่ใช่แล้วค้ำเข่าเข่าเดิมไว้ค้ำ
แล้วน้ำมันกูแม่งหมดพอดี
เออคำคำคำไม่อยู่คำไม่อยู่
เข่าเดิมไว้ มึงมาตรงกูดึงกูแล้วยิงกูฟรีเลยยิงฟรีเลยเห็นปะ
ยังยังไม่เห็น
มึงยิง
น้อยหนึ่งพี่โก้หน้าเราอ่ะ
ใจเย็นนะ
เน็ตมาเน็ตมา
เออรอรอมาเดินเดี๋ยวยิงฟรีหมดเลยพวกกูยิงฟรีหมดเลยเว้ย
เออเดี๋ยวยื้อให้
อะไรเอาซ้ำมันดิมีตัวเดินตัวนึงตัวซ้ายจะเดินหาเพื่อน กูดึงยางก่อน
พี่โก้มา
คนนี้ ทีมมึงขับกูเติมน้ำมัน
มาพี่
สวยเหลือตัวไกล
สวยเหลือตัวเดียวเหลือ
น่าจะเหลือตัวไกล
นี่นี่นี่อยู่ในสโมกสโมก
นี่
เฮ้ยมีสองตัวนะ
เออเห็นแล้วเห็นแล้วเห็นแล้ว
สโมกสองเมตร
พี่เดินขวาต่ำพี่โก้
เน็ตไปเน็ตไป
กูเน็ตนะ
กูเดิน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  เดินบีบมันเลย
เดินเลยกูเน็ตละ
พี่โก้มา
ไหนวะ
เหลือตัวเดียวทีได้ให้ตาย
อยู่ในสโมกมั้งไปไหนวะ
เฮ้ยอยู่ในสโมก
นี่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 
ตายตาย
ตายหมดหมดหมด
เจอกันอีกแล้ววัยรุ่น
สรุปมันคือมันคือออนิกใช่ป่าวะตัวที่ฉีกเมื่อกี้
ใช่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 
เออใช่
เอากูไม่พักเลยโอนิก
นี่ในวงแม่งดักอยู่อ่ะ โห แล้วแบบไม่เข้าวงเลยเหรอ
ยายาเยอะพี่
เออ
ตรงนี้เลิกกันนะ
ไม่แต่
ไม่เราออกเถอะ
วงประกบแรงนะเนี่ยเออ
รีบไปรีบไปรีบไป
ทีมทีมรับกูด้วย
ไอ
เออ
มีรถกันเปล่า พี่
มีมี
ทีไม่มีนะ
จะไปเก็บยานะไอ้ยอย่าเก็บของนั้นวงมาแล้ว
มีผมมีคูเป้ผมมีคูเป้
กูเก็บ
พี่ดูนี่อยู่น้ำมัน
first aid มาแบ่ง
มามามา
ไม่
มีเจ็ดอัน
มามามารีบมา
เออกูไม่มี first เลย
อุ้ยโทษ รีบเข้าก่อนตาบัส
ไม่เป็นไร
ใช่ให้ทีมขับแล้วพี่
เครียดรถ
อ้อมเยอะไม่ได้นะเว้ยทีมตายนะเว้ยวง
ไม่ไม่ตรงเลยตรงเลย
กูไม่อ้อมกูไม่อ้อมอะ
มันมันไม่ทันอ่ะ
ตายอะไรก็ได้ที่ไม่ใช่ตายวงเลยเฮียอะไรกูจะตายอ่ะ
เข้านี่นะเข้านี่นะมาฟ้าพี่นะ
เออจริง
มีที่โดนจะเจ็ดร้อยเอง
พี่พันพันเสร็จแล้วบอกเดี๋ยว
โอเคพี่
เดี๋ยวเปลี่ยนกันพัน
อ่าพี่พันเสร็จละ
เออพันไปก่อน
ซีเอิร์นกล้องเก็บปีนี้ได้ลงไหมไม่ได้ลงครับ
พี่นับหนึ่งหนึ่งสองสามเปลี่ยนนะหนึ่ง
พักหมดเลยครับ
สองสาม
กูเห็นตรงเนี้ยแม่งเหมือนรถเลยไม่ชัวร์ว่าใช่ป่ะเนี่ยไอ้ที่บนเขาเนี่ย
จะตาย
ถ้ามีเออรอรอ
ห้องน้ำอ่ะ
ขอดึงยาก่อน
พี่ก่อนพี่พี่เปลี่ยนเปลี่ยนหนึ่งสองสาม
มันถามไปควายตาตา
กูมีมีพี่
เนอะยาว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 
อ่าเดี๋ยวมาให้เขามาเขียว
ยาว
ทิ้งทิ้ง first ให้หน่อยดิ
อันนี้นี่
ดูวงให้หน่อยดิพี่ไม่ได้
ดู
ดอก
ดูเลย
ดีวงอย่างแรง
ให้สาม
ได้เดี๋ยวผมจะเดี๋ยวผมจะขึ้นขึ้นไปดู
มามาทีม
โอ้
มามา
วนไฟได้นะเว้ยทีม
ยเฮีย
เราขึ้นเขาไป
วนไปไหนวนไปไหน เฮ้ยวนมาเล่นนี่ได้ปะ
เราขึ้นเขาเราขึ้นเขา
เนี่ย
ได้ได้นั่นแหละพี่ต้องวนมาฟ้า
ไปได้ได้วนออกทางนั้นก็ได้
วนมาเออเออ
มาเขียวมี
เดี๋ยวเอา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 เหอะ
เอาวะ
เอานะถ้ามีก็ต้องเอานะ
รถล็อกมันไปด้วย
เฮียรถพี่ติดว่ะไปไม่ได้ละ มามา
อะไรนะ
เฮ้ยรถขับอยู่ข้างหน้าทีม
<laughs> ไปได้ไปได้กำลังกำลัง
โอ้เชี่ย แม่งจอดดักดักอยู่ในหลุมมาเขียว
ใจคอไม่ดีเหรอ
เต็มเลย
ดักหลุมมักเหลืองแล้วพี่
มาเขียวมาเขียว
ใช่ใช่
มัน
มาเขียว
มาเขียว
มีเวนึงอ่ะ
เออ
มาเขียว
มาเล่นตรงนี้ก็ได้นะเห็นตรงมาฟ้าพี่เป้า
อ่าเข้าใจเฮ้ยขวาบนเรามีนะ
เห็นปะ อ่ะพี่ดูขวาก่อน
ได้เลยได้เลยได้เลย
ไปไปมามา
ได้พี่
ดูขวาพี่หน่อย ขับไปด้านหน้าก่อนได้นะเดี๋ยวพี่ปิดวงให้
อ่า
ไปบนหัวมี
เฮ้ยตัวขวาขวามีขวามี
เอาดิเอาดิ
ตัวเดียวตัวเดียว
เดี๋ยวกูไป
ปีเจ็ด
ตามกูมาตามกูมาตรง
ไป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 
ชิดหน้าให้หน่อย เดี๋ยวพี่ล็อกให้ พี่มีรถอยู่
เดี๋ยวกูเล่นได้แล้วเนี่ยลอง
เอ้ยเก็บของมันได้ปะพี่ เก็บของมันได้ปะ
ทีมมีรถไปทีม
เฮ้ยเดี๋ยวพี่รีบตามไปเติม
โอ้มันไม่มีของเลย
เดี๋ยวไม่เป็นไรไม่ไม่เป็นไรเดี๋ยวพี่ตามมาเติม
นี่กระบะ
ครบหน่อยครบหน่อยเดี๋ยวพี่ขับไปหน้าหน้า
ครบอยู่
อยู่ มันขับลงไปแล้วทีมเล่นได้
พี่ตามพี่โก้นะ
เออเดินเดินเข้ามาเลยทีมไอ้เดินเดินเข้ามาเดินเข้ามา
เฮ้ยบ้านนี้แม่งว่างว่ะบ้านนี้แม่งว่างว่ะ
เหี้ยเครื่องค้าง เอ้าไปไหนแล้ววะไอสัตว์เครื่องค้าง
ขึ้นรถมาขึ้นรถเนี่ยบ้านที่ผม mark อะ
ไปไปไปรีบไปรีบไปไม่ไปเลยไปเลย
พี่บ้ามาพี่เปล่า
ไปเลยไปเลยไปเลย
พี่โก้เห็นบ้านไอ้บ้านขาวบ้านที่ผม mark อะ
ไม่มีไม่มีเออขับเข้าไปเลยบ้านเนี้ย เดี๋ยวพี่เล่นบนเขาให้
เฮ้ยมีตัวนึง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 
ไป
สวยดิสัตว์
เดี๋ยวพี่เก็บรถนะ
ไอ้เหี้ยเราเครื่องค้างแล้วพอหายค้างมันหายไปไหนไม่รู้ว่ะ
เฮ้ย
น้ำมันพี่หมดละ
ไอ้ทีพี
อะไรเย็ดแม่กูอีกแล้วอะไรเพื่อน
ไอพีพีไอ้สัตว์กูวิ่งอยู่ที่ชนกูเฉยเลย
เออมันล่อน
ไอ้เหี้ยพีมันหล่อนมึงอย่าไปยึกลึกทำไมมันหล่อนไอ้เหี้ยตัวเนี้ย มันจะต้องมีเหี้ยอะไร
กันไว้นะกันไว้นะพี่เล่นบนนะ
กับชีวิตเสมอมา
อ่าพี่
Watch
out
หาไม่เจอตรงนั้นอ่ะ
อยู่นี่ตัวหนึ่ง
พี่โก้ระวังนะอยู่ใต้เขาตัวหนึ่งนะ
เออรู้ละ
ตอนพี่จอดรถมาครับ
ไอ้เหี้ยล็อกพี่วะไม่เป็นไรเดี๋ยวพี่คานลง
ดึงได้ป่ะพี่อะ
ดึงเหรอ ได้นะพี่อยู่ใต้เขา
พี่เดี๋ยวพี่เถิบมาโคบดูโคบได้ป่ะดู
เฮ้ย
เอารถแรงไปดีกว่าไหม
อุ้ยยาก เกือบไปได้แล้ววะไม่ได้ได้ถ้าขับมาทันอยู่
ผมมาผมมาผมมาผมแม่งใส่แฟมอยู่ละ
เหี้ยวงเรา
ใส่แฟมอยู่แล้วไง
ไม่กูอยากเล่นขอร้อง
ผมมาอยู่แล้วผมมาใส่แฟมเพื่อนเสมอมา
เฮ้ยพี่
ขอร้อง
บาร์ต้องรอ
ขอร้องอย่าตกตาย ระวังนี่นะรีบไปเลยไปเสร็จแล้วทิ้งพี่เลยเดี๋ยวพี่วิ่งเข้าวงเอา
เอางี้
ตรงนี้มี
อยากเล่นไหมพี่พี่ดึงยาแล้วพี่มากับผมไหม
อยากเล่นเดี๋ยวพี่เดินได้รีบไปก่อนรีบไปก่อนเดี๋ยวอยู่กันสองคน
โอเคโอเค
บนหัวบนหัว เล็งเล็งบนหัวให้หน่อย
ตายเจ็บเจ็บ
เออ
ยิงโดนสี่ห้าเมตรไอ้เหี้ยไม่น็อก
ดูอยู่
ล็อกล็อกค้างไว้นะบนหัวเดี๋ยวพี่จะเดิน
ล็อกขาดเลย
อ่าล็อกอยู่
เชี่ยนรก
<laughs> บอกแล้ว
ไอ้เหี้ยเอ้ย
อย่าอยู่ด้วยกัน เฮ้ยมันเอารถพี่
โอ้รถมา
ตายได้ไงวะ
รถพี่ไม่มีรถพี่ไม่มีน้ำมันปล่อยปล่อยปล่อยเลย
ว่ะพี่บาส
ไม่ไม่ทีมรอ
คือมึงสามารถที่จะล็อกบนหัวกูได้ปะ
กูล็อกอยู่
อุ้ยไอ้
เกิดอุ้ย
กูล็อกโอ้โห
เหี้ย
กูไม่ได้ล็อกแล้วต้องดึงก่อนวะ
เออดึงก่อนไปดึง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 ไป
เหี้ยเอดับพัดหัวพี่แตก
เดี๋ยวเล่นเดี๋ยวเล่นตัวนี้ให้ไว้มันขับรถพี่โก้รอยิงมัน
รออยู่รออยู่
อินฟินอยู่มาร์คเหลือง อินฟินมีสามคนอ่ะ
มันไปไหนวะ
ไม่รู้มันจอดอยู่เนี่ย มึงรอดมึงมึง reset กันยัง
มาแล้ว
เซตเซตเสร็จแล้ว
ดีแล้ว
เอาขวา
เฮ้ยมันขับรถลงออกขวาออกซ้ายไปแล้ว
นี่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 กูเป้
พี่โก้ไป
กูเป้มันน้ำมันหมด
ไปแล้วนะ
มันโดดมันโดดลงนะมันโดดลงนะมันเดินอยู่นะ
อ่ะไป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 ไอ้ที่ไปไปไป
ผมไปแล้วพี่เจอกันใครจะอยู่ก็อยู่เด้อ
ไอ้ฟินตายหมด
มาแล้วเด้อ
มันกูสโมกว่ะ
มันต้องเข้าวงมันต้องเข้าวง
พี่โก้วิ่งมาพี่พี่ร้องให้
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรไม่เป็นไรพี่รอรอได้ยังไงมันก็ต้องวิ่งก่อนพี่อยู่บนเนินนี้นะตัวหนึ่ง
เนาะ
เอ้ยมันคอยตี้แล้วน่ะ
สวย มีตัวหนึ่ง ขวาก็มี มีตัวหนึ่งนะอยู่บนเนินนี้
อืมอืม
ไปเดินเนินเนินล่างนี้ ออกขวามันวิ่งออกขวาไป
ในสะโพกในสะโพกในสะโพก
โอเคเลย
ไม่โดนเลยวะ
เอาขวาแล้วเอาขวาแล้วสวยตาย
ตายตายหมดตายหมด
แล้วสี่เจ็ดอะหมดแล้วเหรอ
ไม่สี่เจ็ดไม่รู้อ่ะมันเป็นซาเวียอันเนี้ย
เนินนี้มีคนนะ
แล้วพี่ซ้ำสี่เจ็ดไป
มาร์คใช่เหรอ
ได้
ไอ้มาร์คเหลืองอ่ะที่อินฟิน
เฮ้ยเดี๋ยวพี่เก็บเก็บหมวกก่อนแป๊บนึง
เขาซ้ำไปด้วยนะเขาไม่ครบนะมาร์คเหลือง
อืม
อุ้ยเฮีย แค่จะหลบใครล้มมันอ่ะ
สัตว์นรก
เฮียไวชิบหาย พี่มาแล้วไอ้ทีม
กูชุบไม่พักเลย
ถึงไงได้นะสวยพี่
มาพี่ชูเอง
พี่ไม่มีหมวกว่ะ
แต่มันสายวัดอยู่ละ
เนี่ยผมมันเนี่ย
หน้าหน้าเล่นได้เปล่าตะบัส
เอ้ยโหพี่วง ถ้าเราตีอะเราตีมาฟ้าดีนะเว้ย
อ่าต้องตีพี่ต้องตีตีได้อยู่
อ๋อมันมีใช่ปะ
พี่เรามันซ้ำไปสองสามตัวแล้วใช่
มีมีแต่ต้องตี
ซ้ำไปเยอะอยู่อะ
ขอขอยาน้ำหน่อย
บ้านไก่ต้องออกก่อนนะพี่
กูจะไม่ทนกับมึงแล้วนะไอ้เคีย
ไอ้บ้านขวามันต้องออก
ตรงไหนวะไม่มีรถว่ะเอ็งขับรถไปเล่นตรงนี้ได้นะ
สาม
เห็นปะตรงเนี้ย
มีเหลือรถแรง
มีรถดอมพี่อยู่อ่ะ
อ่ะไปดีไปสองก่อนก็ได้
มามาพี่พี่ไปที่พี่มา
เดี๋ยวโค้งให้
รถอีตู้กูหมดสิ้นละเดี๋ยวกูไปกับออนไลน์ก็ได้
เอออ้าวไปแม่งสามเลย
ครบก่อน ไป
ไปแม่งหมดเดี๋ยวไปแม่งสามเลย
ไหนวะไม่เห็นมีเลย ไหนไม่มี
ลงลงลง
ตายเฮีย ตายสัตว์ตาย
ไม่หลุมเดินนี้เล่นได้อยู่
นอนจะออนไลน์มึงนอนก่อนออนไลน์มึงนอนก่อนเพื่อน
กูกำลังจะบอกเลยอย่าเพิ่งยิง <laughs> กูกำลังบอกเลยอย่าเพิ่งยิงเปิดจุด
นอนก่อนเพื่อน
ยิงไม่ได้อ่ะ
ไม่เป็นไรพี่
โอ้เฮียเนินบักอีก
ทีมเล่นขวาดีกว่าวะ
มันอีเหิน
แล้วรอรับอ่ะ
เออ
มันคุบมัน
เนี่ยแม่
พี่มาเล่นรอ
มันอี
งเน็ตมาละ
ดูหลังอยู่นะ
เหินลงมาแล้ว มันอีเหินลงมานะ
เฮ้ยมันไหลขวามานี่นี่นี่เนินนี้เนินนี้
เดี๋ยวพี่อยู่ขอบวงได้
มันอีเหินมาตรงนี้ละ
รอดูอยู่
มันตัวเดียวป่ะวะซ้ายอะ
ไม่ไม่มีสองมีสอง
แม็กลาเรนอะแม็กลาเรนจอดตรงไหนพี่ น่ะสโมกขึ้นเนี่ย
เฮ้ยตายตายตาย
โอ้ยเฮียโดเนท
ตายแล้วตายแล้ว
เดี๋ยวกูจับกูจับออนไลน์เดี๋ยวกูจับออนไลน์
เอ้ยพี่ไหลขวานะ
เปิดเปิดมุมเปิด
โหยเฮีย
มึงมึงเล่นคนเดียวนะไม่ไม่มันลงมาลงมันหมดมันลงมาหมดแล้วออนไลน์
เออ ขวามันหมดแล้ว
เดี๋ยวพี่ดูซ้ายให้
มันอยู่ใต้
ซ้ายมีตัวหนึ่งกำลังวิ่งเนตใส่พวกเอง
ใช่ใช่ซ้ายมัน run
เออไม่ถึงไม่ถึงมันอยู่นี่หลุมนี้ไอ้เหี้ยแล้วพี่ไม่มี option ตั้งแต่ออนนิกแล้วอะ ถ้าถ้าพี่เปิดอะพวกเองต้องเอานะเว้ยมุมพี่ได้แค่เปิด
ซ้ายฮะ
อ่าฮะ
อืม
เอ้ยเราวิ่งพีวิ่งขวาพีจะ
ใช่
ไอออนไลน์ไอไม่ใช่ไอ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 พี
พี่เปิด เอ้ยมัน
มันยิงน็อกหนึ่ง
พวกกูจะเล่นซ้ายก่อน
เอ้ย
มันเหลือสอง
นะใจเย็น
อ่าอ่าเข้าใจ
ตี้นะเหลือสองตี้นะ
ผมปาไฟ
สวยน็อกน็อกน็อก
ไอ้น้องหนึ่งซ้ายน้องหนึ่ง
สวย
เดินมาเดินมาเล่นซ้ายเดินมาเล่น
มีตัวเดินหน้าเนิน
พี่พี่คอสขวา
ซ้าย
เดิน
ได้พี่คอส
นี่
สวย
ขวาได้
ปิดนี่ปิด
ปิดเสื้อเหลืองเปล่า
มีตัวหนึ่งชุดเหลืองมีตัวหนึ่งชุดเหลือง
กูเดินสุด
เออยังเหลือเสื้อเหลืองอยู่
กูปาไฟหลังบักกี้นะ
เออกูถือปืนกูถือปืน
ใจเย็นไม่ต้องเดินสุดนะไม่ต้องเดินสุด
โยโยโยโดนไป หมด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 
เหลือสองตัว
โดนบ้านยิง
สวย
อ่าพี่กดหัวบ้านได้นะ
เอ้ยบ้านลักไก่
อยู่อยู่เนินขวาเจ็บ
บ้านลักไก่เดินขึ้น
อยู่ขวาตัวหนึ่งอยู่บ้านนี้ตัวหนึ่ง
โอเคถึงเวลากูดึงของแล้วเพื่อนเดี๋ยววันนี้
เออ
อ่าพี่คุมได้แล้วพี่คุมขวาได้แล้ว
ไอพีอยู่หน้าเองตัวหนึ่งเลยหน้าเนินอ่ะกับบ้านนี้ตัวหนึ่ง
วัดไก่ได้เปล่าใครก็ได้วัดไก่อยู่ด้วยกันนะวัดไก่เลยเว้ย
รอวัดอยู่เนี่ย
เฮ้ยวงเราวงเราใครเดินมาน่ะ
เอ้ยมาเดินเอาพี่ว่ะ
โนบิตะ
อ่าพี่ถอยได้พี่ถอยได้พี่ดักกันเทียร์แล้วบ้านนี้เอ้ยบ้านมันจบมาเนินนี้แล้ว
ก็เพื่อนก็บอกตั้งแต่แรกแล้ว
อีพีสัตว์ อีนรก
วงเราวงเราไม่ต้องรีบ
ขวามันเดินขึ้นเนินได้นะเว้ยพี่
เออเดี๋ยวกูไปดักตัวขวามึงให้
เออพี่ยิงได้ขวา
ไฟถึงปะวะ เลยเหรอเฮ้ยเฮียไม่ถึงเกือบถึง เดี๋ยวเน็ตปะวะ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวนิ่งเอาตัวขวาให้
หัวซ้ายยังเจ็บ
พี่โก้อย่าน็อกพออ่ะมัน
ไอพี่ดูตัว
เออ
อยู่นอกวง
พี่ทีมให้
รู้ละ
มันโดดต่อยมาไหม
ทีม ถ้าไม่ไหวมึงลงมาหากูนะ
เออ
กูจะเอาตัวฟ้าก่อน
เฮ้ยขวาแม่งวิ่งไปตอนไหนวะ
กูต้องไปเติมแล้วล่ะ ผมเติมเติมไปทีมนะ
ขวาอยู่กับผม
เออเล่นขวาเล่นขวาได้ปะ
ขวาตัวเดียวใช่อยู่กับผม
เรียกขวา
ดูอยู่
โคพี่ไม่ได้แล้วนะ
ไม่ต้องโคไม่ต้องโค
เดินไหนวะทีม
อยู่นี่อยู่นี่เดี๋ยวนี้เดี๋ยวนี้กูไฟไปเห็นปะ หน้าหน้าชิดละ เอาอะไรมาเอามาเลย
มา
ตัวเดียวเอง
พี่มองไม่เห็นวะ ไปนัดนึง ลงไปสองนัด สวยเหลือหน้าพี่ตัวเดียว
เออวิ่งลง
อยู่นี่อยู่นี่มาให้สวย
หมด
โอ้โห
กินของ
โอ้โหไอ้เหี้ยของแม่งโคตรฟู ไอ้แล้วหันกลับมามองผมของไม่มีเลย อุ้ย เฮ้ยลืมดู damage โหรีบกดไปหน่อย